สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะมาเจอกับน้องน้ำอีกแล้วนะคะ มาเจอกับน้องน้ำนะคะ ต้องมีในส่วนของนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถนะคะ หรือว่าโปรโมชั่นนะคะ มานำเสนอคุณลูกค้าแน่นอนนะคะ และที่สำคัญนะคะวันนี้นะคะคอ ISUZU DMAX นะคะ ห้ามพลาดห้ามกระพริบตากันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าน้องน้ำจะพามาชมในส่วนของคันนี้เลยนะคะ จะเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงนั้นออปชั่นนะคะจัดเต็มแค่ไหนภายในสวยงามขนาดไหนนะคะ เราไปชมกันเลยจ้า ค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นในส่วนของ ISUZU DMAX ปี 2015 เครื่อง 2005 รุ่นตัว S ของเรานั่นเองนะคะ แต่รุ่น S ของเรานะคะ ตกแต่งมาให้อย่างสวยงามและลงตัวมากๆเลยทีเดียวนะคะ เป็นสีขาวนะคะ มาดูในส่วนของด้านหน้านะคะ กระจังหน้านะคะ เป็นโครเมียมสวยงามลงตัวตัดกับโลโก้ Isuzu สีแดงดำโอ้โห เรียกว่าสวยเห็นมาแต่ไกลกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับรุ่นนี้แค่เห็นหน้าก็อยากเห็นหลังเห็นหลังก็อยากเห็นภายในกันแล้วค่ะ เรามาดูกันในส่วนของชุดแต่งคันนี้กันนะคะละสายตาจากล้อแม็กไปไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเราแต่งในส่วนของล้อแม็ก TE37 มาให้นั่นเองนะคะคันนี้นะคะเป็นล้อแม็กนะคะ สีทองนะคะ กระดุมสีน้ำเงินนะคะ เรียกว่าสวยงามลงตัวมากๆเลยทีเดียวที่สำคัญขอบ 18 นะคะ ยางใหม่พร้อมใช้งานมากๆนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เหมาะกับ ISUZU DMAX SPACECAB คันนี้มากนะคะ เข้ากันลงตัวมากๆนะคะ ล้อแม็กนะคะ ขอบทองนะคะ ตัวรถสีขาวนะคะเราไปดูรอบๆคันนะคะสำหรับคันนี้รุ่นนี้นะคะ ว่าสวยงามลงตัวขนาดไหนนะคะ ตามไปชมกันเลยค่ะ เราเข้ามาในส่วนของภายในของ ISUZU DMAX คันนี้กันนะคะ เริ่มต้นที่แผงประตูกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ประตูนะคะกระจกนะคะก็เป็นระบบไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะคะ ประตูก็เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ เรียกว่านะคะ ระบบของเขานะคะ ทันสมัยมากๆนะคะ เข้าไปดูในส่วนของภายในกันนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ISUZU DMAX นะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ3ก้านนั่นเองนะคะ ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะคะ ตรงพวงมาลัยก็มีในส่วนของถุงลมนิรภัยนะคะ ให้คุณลูกค้าเรียบร้อยกันเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของกุญแจนะคะ กุญแจสำรองนะคะ ดอกสำรองเราก็มีมาให้ลูกค้านะคะ เรียกว่าไม่ต้องเป็นกังวลกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของเกียร์นะคะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ธรรมดานั่นเองนะคะ5 สปีดนะคะ เรียกว่าเหมาะสำหรับวัยรุ่นนะคะ เหมาะสำหรับนะคะ คนที่ชอบขับสองเท้าแล้วก็เล่นเกียร์เล่นสปีดอย่างมากเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ในส่วนของระบบแอร์นะคะ ระบบวิทยุเครื่องเสียงนะคะ MAMCD นะคะมีให้ครบนะคะ ระบบแอร์นะคะด้านในนะคะ ในส่วนของคอนโซลนะคะ ก็จะเป็นสีดำภายในเป็นสีดำทั้งคันนะคะ เรียกว่าเรียบหรูดูดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ อ่ะมาค่ะสำหรับภายในนะคะน้องน้ำจะพามาชมนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะคันนี้นะคะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ เรียกว่าระบายความร้อนระบายอากาศได้ดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ไม่ร้อนด้วยนะคะ นั่งได้นุ่มนะคะ แล้วก็สะดวกสบายมากๆนะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ด้านหลังนะคะ เรามีมาในส่วนของเบาะหนังสีดำนะคะ เพื่อให้ผู้โดยสารด้านหลังนะคะ นั่งได้สะดวกสบายแล้วก็ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายมากๆนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคันนี้นะคะ ISUZU DMAX นะคะ ภายนอกสวยหรูดูดีนะคะ ภายในนะคะ กว้างขวางอลังการมากๆนะคะ เรียกว่าลูกค้าห้ามพลาดคันนี้เด็ดขาดเลยทีเดียวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ถูกตาโดนใจแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ ISUZU DMAX นะคะ ปี 2015 เครื่อง 2.5 รุ่น S ของเรานะคะ ถูกใจคอดีเซลแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เราขายราคาเพียง 429,000 บาทเท่านั้นนะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ น้องน้ำยังมีโปรโมชั่นนะคะ เด็ดโดนมานำเสนอคุณลูกค้าอีกรอสักครู่ค่ะ นี่จ้านะคะ ตอนนี้นะคะรีบจองเลยนะคะผ่อนเพียง 0% นาน 1 ปีนะคะ จองวันนี้ได้วันนี้นะคะ เรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะ กับรถรุ่นนี้นะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ รีบโทรมาจองกับน้องน้ำได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 061-178-1 ตอง 8 นะคะ รีบๆนะคะ น้องน้ำรออยู่นะ